จ่าทหารเรือชนแล้วหนี เข้ามอบตัวแล้ว ถูกแจ้ง2ข้อหาก่อนได้ประกันตัว จากกรณีเมื่อเวลาประมาณเที่ยงคืนของวันที่ 7 สิงหาคม เกิดอุบัติเหตุรถกระบะเฉี่ยวชน รถจักรยานยนต์แล้วหลบหนี มีผู้ได้รับบาดเจ็บ 5 ราย นอนเกลื่อนถนน บริเวณหน้าตลาดเอกธานี ขาเข้ากม.ที่ 10 ตำบลพลูตาหลวง อำเภอสัตหีบ จังหวัดชลบุรี ส่วนผู้ขับรถยนต์กระบะได้ขับรถหลบหนีไปเหมือนไม่มีอะไรเกิดขึ้น ล่าสุดเมื่อเวลา 14:10 น.ของวันที่ 10 สิงหาคม ที่สภ.พลูตาหลวง อำเภอสัตหีบ จังหวัดชลบุรี ผู้กำกับสภ.พลูตาหลวง ได้รับการประสานจากนายทหารพระธรรมนูญ หลังนำตัวจ่าเอกชวลิตวงศ์สำราญ สังกัดกองพันก่อสร้างและพัฒนา กรมสนับสนุน หน่วยบัญชาการต่อสู้อากาศยานและรักษาฝั่ง เข้ามามอบตัว รับทราบข้อกล่าวหา เพื่อดำเนินคดีตามกฎหมาย โดยมีดร.สถิระ เผือกประพันธ์ สมาชิกสภาผู้แทนราษฎรชลบุรีเขต 8 อำเภอสัตหีบ จังหวัดชลบุรี ได้เดินทางมายังสภ.พร้อมให้จัดหาทนายความ เพื่อมาเป็นที่ปรึกษาในเรื่องคดีความ และการเรียกร้องค่าเสียหาย การเยียวยา กับผู้เสียหายทั้ง 5 คน ที่ถูกชนจนได้รับบาดเจ็บ ด้านผู้กำกับสภ.พลูตาหลวง กล่าวว่า จากการสอบสวนเบื้องต้นนั้น ทางด้านจ่าเอกชวลิตได้ยอมรับสารภาพว่าเป็นผู้ขับรถชนผู้บาดเจ็บทั้ง 5 รายจริง และได้กล่าวขอโทษและแสดงความเสียใจกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นกับทางครอบครัวไปแล้ว โดยเจ้าหน้าที่ตำรวจได้ตั้งข้อกล่าวหาแก่จ่าเอกชวริตจำนวน 2 ข้อหา 1. ขับรถโดยประมาทเฉี่ยวชนผู้อื่นทำให้ได้รับบาดเจ็บสาหัส และ 2. ข้อหาเฉี่ยวชนให้ผู้อื่นบาดเจ็บและไม่ลงมาช่วยเหลือขับรถหลบหนี โดยเจ้าหน้าที่พนักงานสอบสวนจะได้ทำการสอบสวนก่อนจะอนุญาตให้ประกันตัวไป ซึ่งทางกองทัพเรือนั้นได้มอบหมายให้พลเรือตรีอุทัยชีวสุดผู้บัญชาการหน่วยบัญชาการต่อสู้อากาศยานและรักษาฝั่ง เบื้องต้นได้เข้าให้ความช่วยเหลือและเยียวยาแก่ผู้ได้รับบาดเจ็บและผู้เสียหายทุกคน และขอยืนยันจะให้ความเป็นธรรมตามกระบวนการทางกฎหมาย และจะไม่ปกป้องผู้กระทำผิดโดยเด็ดขาด